สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับ มายามบ่วงหนูยามค่ำแลง มื้อนี้มาสามคนครับ มื้อนี้ มีหลานเขยมานำคนหนึ่ง มื้อนี้มาบุกป่าผ่าดงเลยครับ ฮกคัก นี่ ไว้มาหาใส่จอนฟ้อนครับ มีบ่วงจอนฟ้อนมาใส่นำอยู่ นี่ครับ หามายังบ่ทันได้อยู่ครับ มาสามครับ มื้อนี้มาสามเลย อันนี้หลานเขยมาหายิงนกนำครับ เอา รอติดตามครับ ได้จักโตบ่คืนนี่ โอ้ ตอนเช้ามีธุระครับ บ่ได้ไปกับน้า ลาวได้มาอยู่สามโตนะ นี่ครับ นี่โตใหญ่เลยครับ พอดีมื้อนี้ไปธุระครับ ลูกบ่สำบาย พาลูกไปหาหมอ น้าลาวได้มาสามโต มีแต่โตใหญ่เลย งวดก่อนกำลังหลกขนอยู่ครับ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ผัด
ผัดเผ็ดนะครับ มื้อนี้สิผัดเผ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เสียดายบ่ได้ไปยามนำลาวมื้อเช้านี่ครับ ติดธุระ โอ้ ไปมื้อคืนก็ขาด ได้มาสามโต เฮ็ดโตใหญ่เลย แลงก็สิออกไปหาคือเก่าล่ะครับ หาดักหายามบ่วงคือเก่าล่ะมื้อแลง โอ้ มีโตใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้อง ได้อยู่ไสล่ะน้านี่ อยู่หม่องมันขาดบ่นี่ โอ้ เสียดายพ่อแม่พี่น้อง คันแม่นได้จอนฟ้อนมานำนี่คือสิคักครับ นี่ได้มาสามโตเลยหนูน้อย โอ้
โอ้ บ่คือหนู หนูเกิดผลอยู่
นี่มาว่าสิผัดพะนะครับ ผัดเผ็ดมื้อนี้ ผัดเผ็ด เบิ่งเขียดโม่ โอ้ ครับ เขียดโม่ เขียดโม่ไต่มาไว้ กบก็มี ทั้งกบทั้งเขียดโม่ครับ ไว้เฮ็ดกินแหน่ หรือว่าเอาไปใส่เบ็ดครับ โตพอดีพองาม เอาไปใส่เบ็ด อยู่บ่อนี่ก็เลี้ยงปลาเข็ง เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ปลาเข็งก็เลี้ยงไว้อยู่นาก็เลี้ยงปลาไว้ครับ เอาไว้แต่ใส่แหยบกบ ปีนี้บ่มีครับ กบทางบ้านบ่ค่อยมีเลย กบทางบ้านบ่มีเลยปีนี้ เสียดายคักอยู่ครับ ได้ปลาเข็งมาเอามาเลี้ยงไว้บ่อซีเมนต์นี่ครับ นี่ครับ หลายอยู่ครับ โอ้ มื้อแลงรอติดตามใหม่พ่อแม่พี่น้อง